ทีนี้คำถามสำคัญนะครับ เพราะมันเป็นเขาเรียกว่ามันต้องบอกอะมันต้องพูดอะถ้าไม่พูดคลิปนี้จะไม่สมบูรณ์นะครับ คนเจ้าชู้เนี่ยเปลี่ยนมาเป็นคนรักเดียวใจเดียวได้ไหม อย่างที่พี่เข้มพูดไปในตอนต้นคลิปตอนแรกๆนะครับว่า คนเจ้าชู้กับคนมีชู้ต่างกันยังไง ถ้าคนมีชู้คือคนดีๆที่บังเอิญพลาดไปมีชู้ใช่ไหมเราอาจจะต้องมีการแก้ไขมีเทคนิคทางจิตวิทยาเล็กๆน้อยๆเขาก็จะปรับเปลี่ยนมาอยู่ในเส้นทาง ของรักเราเหมือนเดิม หรือเขาอาจจะแยกทางไปก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่เขานะครับ แต่สำหรับคนที่เจ้าชู้คือคนที่มีแล้วมีอีกมีอีกแล้วเนี่ย อันนี้ต้องคุยกันยาว คุยกันยาวคือไม่ใช่คุยเพื่อเปลี่ยนเขานะ คุยกันยาวเพื่อต้องทำความเข้าใจกับคนแบบนี้ ว่านิยามของความเจ้าชู้อะคือมีแล้วมีอีกมีอีกแล้ว คนพวกนี้จะไม่เลิกไม่หยุดนะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดจากการเลี้ยงดูก็ได้นะ เกิดจากปมก็ได้ และเขาเชื่อจนมันฝังลึกฝังแน่น ดังนั้นพฤติกรรมพวกนี้จะเป็นพฤติกรรมที่ไม่หายเอง พฤติกรรมคนเจ้าชู้เนี่ยมันจะต้องมีการแก้ไข แบบเชิงลึก พฤติกรรมเชิงลึกแบบ การทำจิตบำบัดเลยนะซึ่งเจ้าตัวก็จะไม่ยอมทำจิตบำบัด นักจิตบำบัดที่เชี่ยวชาญเรื่องนี้เขาก็จะเอาเวลาไปทำอย่างอื่น เขาก็จะไม่มาศึกษา ฉันคือผู้เชี่ยวชาญ ด้านการแก้ไขความเจ้าชู้ของคนอย่างเงี้ยก็จะไม่มีใครทำนะ <laughs> เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าการทำจิตบำบัดหรือการทำ counseling เนี่ยในเชิงจิตวิทยาก็ตามเนี่ยนะ เราจะทำงานกับคนที่มีปัญหา และคนเจ้าชู้เขามีปัญหาอะไรอ่ะ เขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกับชีวิตเขาเลย เขาชอบเปลี่ยนรสเปลี่ยนกลิ่นเขาก็เปลี่ยนรสเปลี่ยนกลิ่นไงแล้วมันมีปัญหาอะไรที่ใคร นะ คนเจ้าชู้ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะมันเป็นคุณสมบัติ อย่าไปมองความเจ้าชู้เป็นเรื่องดีเรื่องไม่ดีมันเป็นคุณสมบัติ ถ้าเราไม่ชอบคนที่มีคุณสมบัติแบบนี้อยู่กับตัว แล้วไปคบเขาทำไม <laughs> อันนี้ ต้องถามตัวเองนะ โดยส่วนมากแล้วเนี่ยพวกคนที่เจ้าชู้ก็เลยเลือกที่จะไม่ทำถึงถ้าคุณจับเขาไปหาพวกนักจิตบำบัดส่วนใหญ่ก็จะพยศนะ หรือไม่เขาก็จะทำแค่ว่าให้มีอะไรบางอย่างมาสัญญากับปากคุณนะว่า ฉันจะเลิกเจ้าชู้นะแต่จริงๆก็ไม่เลิกนะ เพราะเขารู้ว่าคุณไม่ไป นะเขาจะรู้ว่าคุณอยู่ในชีวิตของเขา เขาจะสามารถจัดคุณอยู่ในตำแหน่งที่เขาอยากให้อยู่ได้ เช่นเป็นหลวงก็เป็นหลวงเหมือนเดิมก็ดึงคุณกลับมาในตำแหน่งเดิมของคุณ หรือเป็นน้อย ก็ดึงคุณให้เป็นน้อยอยู่เหมือนเดิม นะ มันเป็นการซื้อเวลาอย่างหนึ่งการรับปากของคนเจ้าชู้ที่บอกว่าจะเลิกเจ้าชู้เนี่ยเพราะมันไม่มีอะไรมายืนยัน นะครับ มันไม่หายเองด้วยนะ ดังนั้นคุณต้องเข้าใจจุดนี้ก่อนนะก่อนที่จะไปพิชิตใจคนเจ้าชู้นะครับ